สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์ค่ะ คำทำนายไพ่ของสัปดาห์นี้ครอบคลุมระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะคะ ไพ่ในเรื่องทั่วไปขึ้นหกถ้วย ช่วงนี้คุณจะหวนคิดถึงเรื่องราวในอดีต หรือทบทวนสิ่งต่างๆที่ผ่านมาแล้ว อาจจะได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์กับเพื่อนเก่าๆ หรือได้กลับไปยังถิ่นฐานบ้านเกิดค่ะ ไพ่เรื่องการเงินคือสามดาบ ช่วงนี้จะมีเรื่องจุกจิกให้เสียเงินค่ะ และให้ระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงเอาไว้ด้วยนะคะ บริหารจัดการการเงินให้ดี ไม่งั้นอาจจะติดขัดได้ สำหรับการงานขึ้นไพ่ราชินีถือถ้วย การงานยังไม่ค่อยโดดเด่น งานยังคงนิ่งๆเรื่อยๆ ทำงานสบายๆตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ไม่มีปัญหาให้หนักใจนะคะในช่วงนี้ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ ส่วนไพ่สุขภาพขึ้นสิบถ้วยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วแข็งแรงดี ถ้าหากเจ็บป่วย ก็มีคนคอยดูแลใกล้ชิด และก็หายได้ในเร็ววัน ไพ่เรื่องความรักขึ้นเก้าถ้วยค่ะ คนโสด เจ้าชู้ เจ้าเสน่ห์ ชอบหว่านเสน่ห์ไปทั่วนะคะ แล้วก็พอใจที่จะอยู่แบบโสดๆด้วย เพราะว่ายังไม่อยากผูกมัดกับใคร คนที่มีคู่แล้วระวังเรื่องความเจ้าชู้ หรือว่าความมีเสน่ห์ของคุณเองนะคะ จะทำให้มีมือที่สามเข้ามาแบบไม่รู้ตัวค่ะ ทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหารักซ้อนได้